กับสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ ว่าสิอยู่ประเทศหรือในประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวเชียงได้มาบ้านนูนทัน เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ กะมีคนแนะนำบ่าวเชียงมาว่าอยากให้บ่าวเชียงมาสัมภาษณ์ครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่บ้านนูนทันนี่แหละเนาะ เพราะว่าครอบครัวเพิ่นกะทุกข์ยากหลายเนาะพี่น้องเพิ่นว่า ครับบ่าวเชียงก็ยังบ่ได้ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเนาะครับบ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องหลังจากบ่าวเชียงได้เข้ามาบ้านนนทันแล้วก็เพิ่นก็อ้ายเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะ ก็บ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
เจ้าสบายดี เจ้าชื่อหยังเนาะอ้ายเนาะ
เดือดคอน
คอนเนาะอ้ายคอนเนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้า การอยู่การเป็นกินนี่คือว่าทุกข์คือยากแท้เนาะ
เจ้า
ครับมันเป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ยมีที่ทำมากินไถนาก็บ่มีสิแหล้ว หามื้อกินมื้อหาแบบหาเช้ากินค่ำสินะ
อ๋อโดยโดยโดย
เงินใช้ขาดมือจั่งซี้แบบหาบ่ทันสิ
โดยโดยโดย
ก็ทุกข์แล้ว
อ๋อตอนนี้อ้ายอยู่นำกันครอบครัวจักคนเนาะ
มีอยู่กันสี่คนกับลูก ลูกสามคน
ลูกสามคน
เจ้า
อ๋อ ลูกสามเอาเมียได้สะ
เมียเพิ่นเสียแล้ว
อ๋อเมียเสียแล้ว
อ้าว
อ๋อเพิ่นจากไปเนาะประมาณจักปีเนาะ
นั่งบ่ถึงปีแล้วบางตกแล้งผ่านมาเลยอะเดือนแล้วนาแซงแล้ว
อ๋อตกแล้งนี่เนาะ อืม ตอนนี้ก็อ้ายก็รับภาระเนาะ
เจ้าแม่นละยังลูกคนเดียวสิ
อ๋อรับภาระหลายอย่างเนาะ ลูกก็สามคนเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ใช่
บ่มี
เอาที่ไร่ที่นานี่บ่มีบ่
บ่มีแล้ว เบิดแล้ว
เอาทางของผู้เอื้อยเพิ่นเสียไปได้ซะบ่มีบ่
ก็มีแต่ของผู้เพิ่นเสียแล้วก็ เฮ็ดนำเพิ่นไปซะแล้วใช้ขายเพิ่นเอาขายเฮ็ดนำเพิ่นตอนเพิ่นเสียแล้ว
อ๋อโดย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  ที่ไร่ที่นาก็
บ่เหลือแล้ว
บ่มีหยังบ่ตอนนี้ฮะ
บ่มีมีแต่ที่ดินที่เดียวบ่อนปลูกเรือนน้อยๆนี่แหละ
อ๋อเดินก็มีแต่ส่ำนี้บ่
เจ้านาไร่น้อยๆไร่เดียวนี่แหละ เหลือส่ำนี้แหละ
โอ้เนาะ ปกติอ้ายนี่ทำอาชีพหยังเนาะ
ต้องเฮ็ดนานี่แหละ
เฮ็ดนาเนาะ
เนาะเฮ็ดนาคือบ้านคือเมืองเพิ่นซี้แหละ
โดย ข้าวน้ำได้พอกินพออยู่ได้พอกินครบลูกเต้าอยู่บ่
แต่ก่อนได้เฮ็ดนาก็พอได้กินอยู่
อ๋อ ซุมื้อนี้เด้ซะ
คือมื้อนี้ยังบ่มี
อ๋อตัวนี้บ่มีข้าวเลยบ่ตัวนี้ฮะ
บ่เหลือเลยบ่มีต้องรอฮอดตอนค่ำแล้วหาแนวมาขายพู้นแหล้ว บางทีก็
อ๋อลูกสามคนข้าวน้ำก็บ่มีกินอีก
บ่มีกินตอนเช้าก็ตอนเพลก็อดบางทีก็กินตอนแลงพู้นแหละ
โอ้ อืม
ก็ได้พี่ได้น้อง อ้อมแอ้มใกล้ๆซี้แหล้วป้าลุงซี้แหละเพิ่นก็ป้อนก็ยืนอยู่นำเด็กน้อยเฮาก็ผู้ใหญ่ก็บ่ค่อยกินดุปานใดเนาะเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นซี้แหละ
โดย อ๋ออ้ายเป็นหยังคือไห้
คิดฮอดเมียผมเสียแหล้ว
โอ
มีคนมาเว้ามาว่ามาถามก็คิดฮอดซี้แหละ
้
แบบมันกำลังสิลืมอะนะ
อ๋อโดย ก็ บ่ว่าไผไหนเนาะ ก็การจากไปก็มันก็ทำให้ คนที่เคยสัมผัสเคยอยู่นำกันมันก็ มันเว้าไผออกไผบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
นั่นแหละ
ก็
มันหลีกบ่ได้แล้ว
หลีกบ่ได้ก็คือว่าแหละ ก็มีเกิดก็มีจากเนาะ
นี่แหละ
แล้วแต่ต่อไปนี่อ้ายสิดำรงชีวิตจั่งใดเนาะตอนต่อไปนี้ฮะ
อยู่ไปจั่งซี้แหล้ว
นี่ บ่ต้องให้ดอกอ้ายเอ้ย นับก่อน มัน
แน่มีคนมาทักมาถามสิให้เขาแบบคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาสินะแบบ
เจ้า
มีมาเว้ามีคนมาเว้าสิมันก็ แบบมันตั้มมันจุกในอกอะนะ
มันคนมันเคยอยู่นำกันเนาะ เพิ่นจากไปก็บ่ทันได้พอปีดอกเนาะ
ยังบ่ฮอด
อ๋ออันเอื้อยเพิ่นจากไปนี่เพิ่นเป็นหยังเนาะอ้ายรบกวน
เออเป็นโรคประจำตัวของเพิ่นแหละ
อ๋อเป็นโรคประจำตัวนี่แหละเนาะ
เพิ่นว่าเป็นหยังมะเร็งเนื้องอกในตับเพิ่นว่า
อ๋อโดย
ปัวเที่ยวไปโรงหมอจั่งใดก็บ่ดีนะ มาเจ็บคือเก่า
อืม น้ำเด้ซะ
น้ำก็เนี่ยตักเอาเนี่ยหนองทุ่งซี้ละ
เป็นน้ำกินน้ำหยังน้ำผลนี่บ่
น้ำกินน้ำมันกินน้ำฝน
โอ
บาง้ที
เจ้า
มันฉุกเฉินมาบ่มีก็น้ำฝนนี่ซั่นแหละแอ
โดย
งใหญ่เพิ่นไปเป่งเอาน้ำพู้นแหละน้ำพี่น้องใกล้ๆพู้นแหละขอเป่งนำเพิ่น ทีละขวดละได้ไปซี้แหละ
พอได้กินเนาะ
เจ้านั่นแหละมันขาดมือซี้นะ
เป็นไฟได้ซะอ้าย
ไฟก็ได้ใช้อยู่ ต่อมาจากแม่เพิ่น
อ๋อเพิ่นมีผู้ใกล้นี่เพิ่นนั่นเนาะเพิ่นซอยเนาะ
อืม เออเจ้าเจ้านั่นแหละ
โดย
สงสารอีตนซี้นะ
ลูกก็สามคนเนาะ
เจ้า
โอ้ผู้ชายพี่น้อง ก็ถือว่าหนัก ลูกสามผู้หญิงเลี้ยงลูกทั้งสามคนภาระนี่หนักพี่น้องนะ
คนหนึ่งก็ยังน้อยๆ 7-8 ปีคนน้อย7 ปี
โดย
คนนี้8 ปี
เจ้าเจ้า
แบบเขาเรียนปีกันสินะแบบ
หัวปีท้ายปีนี่บ่ประมาณนี้เนาะ
และ เจ้าไล่เลี่ยกันเป็น ขั้นๆจะแบบใดสินะ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็มีเท่านี้แหละสามคนนี้แหละลูกกัน อยากเสียก่อน
อันนี้เฮือนของอ้าย โดยตรงเลยบ่
เจ้าแม่นแล้วของตัวเองเลย
อ้อมพาสังกะสีนี่แบบนี้บ่
เจ้าแม่นละมันบ่มีเด้
โอ้พี่น้อง
ว่าก็ได้ บ่คือแต่ก่อนเนาะหา
เจ้าเจ้า
บ่ค่อยได้
เฮือนหลังนี้นี่ปลุกได้จักอยู่ได้จักปีได้อ้าย
บ่ฮอดปีจากเมียเสียเริ่มจากมือเมียเสียแล้วว่า
อ๋อแล้วก็ย้ายมาพี่เลยบ่ อ๋อ ที่ให้ตาหน้าก็บ่มีเด้อบ่ติ
บ่เหลือแล้วเลยบ่
เพราะทางไอ้ของผู้เอื้อยเพิ่นจากไปได้ไสบ่มีบ่
ก็ของเอื้อผู้จักกับบ่มีแล้วเบิดแล้วเฮ็ดนำเพิ่นเบิดแล้ว
แต่ว่าทางผู้ใหญ่ฝั่งนั้นเพิ่น ช่วยเหลือมาทาง ของน้องๆนี่บ่ ของลูกนี่บ่
บ่มาใกล้เลย
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่ อ๋อหลังจากเอื้อยเสียไปแล้วก็เพิ่นก็นั่นเลยบ่
เจ้าเป็นละ
อ๋อ น้องก็เบิ่งเฮือนได้เด้อ
ได้ เดี๋ยวได้ แบบนี้ละ สภาพก็บ่ค่อยดีแคบๆมันแบบอยู่แบบหกๆมันซะละ
โอ้เป็นผาเนาะผาไม้สังกะสีนี่นะเนาะเป็น
ผ่า
สังกะสีก็รูปปอง
แผ่นสังกะสี ตกมาสาดกับหัวไปซะแล้ว
โอ้เจ้าเจ้า
มันจำเป็นเนาะ
เจ้า อ้ายเป็นคนบ้านนี่เลยบ่
เจ้าแม่นแล้ว
อ๋อ
เป็นคนกำเนิดที่บ้านนี่แหละ
เป็นคน บ้านเกิดอยู่นี่เลยเนาะ
แม่นแหละ
เจ้าเจ้า
อยู่บ้านมาแต่น้อยเท่าซุมื้อแล้วบ่เคยหนีไปอยู่ไสดอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ผ่านมากันนะ
เจ้าเจ้า
พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็ไปทุกข์กันนี่ดอก
แต่ว่าตอนนี้นี่ หนักเนาะ
เจ้าสุดขีดแล้วจำละ
ก็น้องก็ได้ยินแต่ข่าวมาว่าอันเอื้อยเพิ่นแนะนำมาว่า หนักเพิ่นว่าหักหนักก็หนักแฮงบ่แม่นว่าหนักดอกสุดๆเลยเพิ่นว่านะ
นั่นแหละ
หาเช้าแบบกินค่ำแบบว่าหาขายแบบบางมื้อก็ยากเพิ่นว่าจังซี่นะ
สุด อด หาไว้คันอดคาบกินคาบสินะครับได้กินคาบบ่มันก็บ่อยากพอกินน้อยๆสิ แบบ อดแน่สินะอดที่อิ่มสิ
โดย ตอนนี้อ้ายอายุเท่าไหร่แล้วก็
มัน32 ปีแล้ว
อายุก็32เนาะ
ครับ
โดย ก็ดีแต่มันมีห้วยหนองคลองบึงเนาะหมองง่ายอยู่เนาะพอได้
เพื่อนติดกับเพื่อน
กับเขื่อนเนาะ
เพื่อนบักนี่แหละ
อืม
ก็ได้ลงหาน้ำในหาปลาหาไว้ไปซี่แหล้วได้กินไปมื้อกันวัน
โดยโดยโดย
ทีมได้หลายก็ได้ก็หลายใครแน่มันก็บ่ค่อยได้หลาย
โดยโดย
รายได้มันก็บ่มีทีแหล้ว เกิดสิมีเวียกมีงานเพิ่นมาเอิ้นมานำกันหลายมื้อคันมันมีซุมื้อก็พอว่าอยู่
แบบงานการก็นานๆทีเนาะ
มันก็เจ้ามันแหละหลายมื้อสิ
มันบ่มีมันก็ได้
คันมันมีมันไปแล้วนะ
เจ้าเจ้า
แต่มันบ่มี ซุมื้อนี้มันใช้เครื่องทันสมัยกันละบ่ค่อยจ้างคนน่ะเฮ็ดนำไร่นำนาก็ได้
อืมแม่นแม่น
บ่คือแต่ก่อนให้คนเกี่ยวสิ ซุมื้อนี้มีแต่เอารถเอาหยังมันก็
มันก็ เอารถเอาล่างเกี่ยวบัดนี้สมมุตินี่มัน
นาก็บ่ให้ดำแล้วซุมื้อนี้เนาะ
เอาคนทุกข์คนยากได้มันสิลำบากหน่อยเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
หาเช้ากินค่ำมันคือ มันก็ได้ ลำบาก
ต้องช่วยตัวเองว่าบัดนี้นะ
ต้องช่วยตัวเอง
เดี๋ยวเราฮ้องสิฮ้องขึ้นมาอิหยังก็ตื่นอิหยังมีอิหยังเนาะก็บ่ฮ้องไวแท้
อืม
คิดว่ามีอิหยังเกิดขึ้นอยู่ทั้งเฮือนทั้งบ้านสินะแบบ
ตกใจเนาะ
ตกใจเนาะเห็นเนี่ยมีแต่ลูกอยู่เนาะปะลูกไว้ลูกน้อยๆสิเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าก็อัน เอื้อยนะเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราแนะนำบ่าวมา
ตื่น เจ้า
เราบอกว่าไปสัมภาษณ์อัน เพิ่นมันบ่าวทอนแหน่บ่าวคอนแหน่เราว่า
พร เจ้า
เพราะว่านักสุดในหมู่บ้านนะเราว่าจังซี่
แม่นแล้ว
ก็มาก็เห็นอ้ายอยู่พุ่นแหละอยู่คลองพุ่นเนาะ
อยู่
พายเรือกินนี่เนาะ
เจ้าแม่นแหละ
หาหยังกินนี่
หาหอย
หาหอย
จับหอยจับหอยเจ้า
อ๋อ มีบ่พอได้บ่
ก็พอได้อยู่ แต่ทั้งอะไรนี่แหละ
อืม สู่นักเนาะลำพังลูกก็สามคน
เจ้า
โอ้ถือว่านักสุด ลูกสาม แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเนาะลูกสาวก็เริ่มนั่นเป็นใหญ่แล้วล่ะ ค่อยนั่นไป
แต่ก็ยังใส่ตัวเองบ่ได้
อืม
เสื้อผ้าก็ต้องเรียนก็หมู่ครูทีละพี่น้องใกล้ๆเพิ่นก็ โตเก่าโตนั้นเพิ่นสิแล้วข้ามปีเพิ่นก็เก็บให้สิเครื่องโรงเรียนก็ได้
อ๋อเสื้อ ว่าเพิ่นไปโรงเรียนเนี่ยเพิ่นนั่นบ่เสื้อผ้าบ่มีติ
บ่ได้ซื้อซ้ำเพิ่นนี่แหละหมู่ใกล้เพิ่นเอาให้สิแหละแบบพี่น้องเพิ่นแบบลูกเขาเจ้าเพิ่นเป็นใหญ่สินะ
โดยโดย อ๋อ
เขาใหญ่ลื่นแล้วเขาก็ บะให้สิก็เก่าก็นุ่งไว้ซั่นละ ก็ยัง
เสื้อผ้าน่ะเนาะ
เจ้า
อื
จากหมู่
มโดยโดยโดย
บ่ได้ซื้อมาจากตลาดคือหมู่ละบ่มีเงิน
บ่ได้ปลูกผักปลูกหยังบ่
บ่มีที่มีอย่างนี้เลย
โอ้ที่บ่มีอีกบ่
เจ้าบ่มี
แสดงว่ามีแต่ปลูกแถวหม้องเฮือนนี่บ่
เจ้าอยากสิปลูกอยู่ไส
โอ้คันว่ามีที่มีหยังแล้วปลูกผักปลูกหยังเนาะพอได้
เจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนี่ปลูกหญ้า
เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังพอได้เลี้ยงอาชีพไปเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
โอ
มันบ่มีที่เหลื้อเด้
ที่ก็บ่มีเนาะ
มีส่ำนี้ มีแต่ขนาดส่ำขนาดเท่านี่นี่แหละเวิ้งเฮือนนี่แหละ เป็นดินนี่แหละ เฮ็ดอิหยังได้
เวลาฝนตกมานี่รั่วอยู่บ่เฮือนอ้ายนี่
หัวเจ้าหัว
โอ้
ต้องได้พู้นแหล้วถ้าให้ฝนเซาแล้วถึงได้นอนเนาะฝนตกก็ลุกแล้วตกนอนหลับคักๆก็ลุกแล้ว
ลูกนี่ก็ลุกเบิดแล้วเนาะ
ลุกแล้วมานั่งเก็บเครื่องเก็บของจ้อนเขามันเซาแล้วก็เซาหัวแล้วฝนเซามันก็ปูนอนใหม่
โอ้ยเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
บางทีก็รับกองกันก็จอดซะแหละ
เนาะ
เอาแต่สิหมุนใจไปใจมัน
ฝนตกมานี่ก็แล่นเข้าใจไปใจมันเนาะ
ใจได้บ่หัวก็เอาไป
<laughs>
แยกกันอยู่ ฝนเซาก็กางมุ้งนอนต่อ
เนาะ
ไปซอกอยู่หากินมาก็เปียกเบิดเครื่องทีแล้วเฮาบ่อยู่
เลย
บ่เหลือ
เนาะ
เก็บตากเบิดเฮือนเลยแหละ การกินกันอยู่ก็คล้ายๆเขินๆที่ได้บ่มี ว่าของกินได้มันบ่มีข้าวสินะ
มีของกินบัดบ่มีข้าวบัดนี้เนาะ
เจ้าแม่นละถ้าเอาของกินไปขายก็ได้ข้าวบ่มีของกินสิละ
มันจะสลับกันเนาะ
เจ้าแม่นแหละ มันบ่พอ ขายไปซื้อข้าวเบิดก็บ่มีของกินก็มาก็มีแต่ข้าวก็คือ้
โอ
แบบนั้นแหละเคยเป็นแบบนั้นแหละ ลูกก็ยากแหละบัดนี้ก็งอแง เหงาก็เหงาไปเหงามาก็สิ้นเอง ซุมื้อนี่ก็บ่เป็นหยังอยู่ได้แต่ก็แบบ บ่แบบบ่คือหมู่แหละ คือแบบคือมันยากจังซี่แหละมันก็บ่ม่วนบ่ซื่นซี้แหละเมื่อยท้อกับชีวิตไปก็
เนาะ มันยังปรับตัวยังบ่ทันได้เนาะ เข้านี่ในกระถังนี่บ่
บ่มีเบิดละ แม้แต่สิข้าวสารสิมายังบ่มี กระถางทางเครื่องอันนั้นบ่มีทางเครื่องติบข้าวก็ติบข้าวเปล่าซี่แหละนี่คือกิน
โอ้ บ่เสียงนึกว่าเพิ่นเอาเข้าบ่มีหยังสักอย่างเลยเนาะ
ว่า บ่มีนี่คือติบข้าวกินเบิดแล้วตอนเช้าตอนเพลยังบ่ได้กินซ้ำนี่บ่มีแล้วนี่กินเบิดแต่ตอนเช้าพุ่น
โอ้เข้าเนาะบ่มีข้าวกิน
เจ้า ต้องรอตอนแลงพุ่นแหละเอาที่แนวที่หามาได้ไปขายพุ่นแหละ
เนาะเจ้า บ่เสียงกับผ่านมาเนาะก็สิได้ เอาขนมเนาะให้หล่าแล้วก็กับอ้ายเนาะพอได้กินก่อนเนาะลูกเนาะ
ขนมไหมลูก ขอบใจขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้าเจ้าอ่ะ พอบรรเทาไปก่อนเนาะ
เจ้า
ก็พอเป้าก็สิได้ลาไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
ผ่านมามื้อใหม่ก็บ่ได้ มีได้นั่นอยู่ก็สู้ๆได้เด้อ
เจ้าเจ้า
กับดำรงชีวิตก็ อันใดมัน บ่ดีเฮาก็ปัดปล่อยออกไป อันใดที่มันดีๆเฮาก็ เอาเข้ามาบ่ว่า ชีวิตก็มันบ่แน่บ่นอนนะ
เจ้า
เอาความดีเอาไว้ก่อนเนาะ
แม่นแหละ
หนึ่งมาก็สำคัญก็คือคนใกล้เฮานี่แหละ
เจ้า
ลูกก็สามคนเนาะลูกก็สามคนก็
ใจดีอยู่
เขาก็ยังบ่ทันใหญ่แล้วก็เฮาก็ต้องเป็นผู้ปกครองเฮาก็ต้อง ประคับประคองเขาไว้ให้ดีๆ เนาะ
เจ้า.
เจ้า เจ้า โอเคเนาะอ้ายเนาะ ครับ บ่าวก็สิได้ลาไปก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า.
เจ้า เจ้า สบายดีนะอ้ายเด้อ.
สบายดี.
เจ้า สบายดี. กะหลังจากบ่าวเชียงได้เข้าไปสอบถามของอ้ายคอนเนี่ยเนาะพี่น้อง ครอบครัวเพิ่นเนี่ยเนาะ กะพอหนักเนาะพี่น้องเนาะ กะที่อยู่ที่อาศัยกะเป็นของคนอื่นเพิ่นเนาะพี่น้อง กะบ้านเฮือนซานเนาะกะดังน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าหนักสุดก็คือ อยู่นำกันน่ะสี่คนเนาะพี่น้อง แต่ว่าลูกนั่นลูกสาม แต่ว่าเมียลาวน่ะได้เสียไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเป็นพ่อม้ายเนาะ ก็ข้าวหนึ่งมาก็ข้าวบ่มีกินพี่น้อง หาปลาหาหอยเนาะพี่น้องไปขาย เพื่อได้ไปซื้ออันขายแล้วก็เอาไปซื้อข้าวกินเนาะพี่น้อง แล้วก็ว่าอ้ายลาวก็ว่าคันได้กลับก็บ่มีข้าวก็คือเก่าลาวว่า จำเป็นก็ต้องเอาข้าวเนาะพี่น้อง บางมื้อก็กินตอนเช้า ตอนเที่ยงก็บ่ได้กิน ตอนแลงก็แทบจะบ่ได้กินเนาะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงได้เข้าไปสอบถามละ แล้วก็ แล้วว่าตอนนี้ก็อ้ายเพิ่นก็โศกเศร้าในความที่เอื้อยเพิ่นจากไปนะเนาะพี่น้อง บ่าวเชียงได้สอบถามไป อ้ายเพิ่นก็ตื้นตันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไห้ บ่าวเชียงก็ถามบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็หนักเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นข้าวหรืออาหารซ้ำปลาทุกๆ อย่างเนาะพี่น้อง ที่ช่วยเหลือได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆ คนเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามบ่าวเชียง ทุกคอมเมนต์เนาะ บ่ว่าใหม่หรือเก่าเนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ